เป็น วัยรุ่น คนเราชีวิตเขาบอกว่าสำคัญมาก มีข้อพิสูจน์แล้วปัจจุบันนะครับอายุ60ก็สูงได้อีก เรากล้าท้า คุณต้องโปรแกรมจิต ให้คุณคิดว่าคุณหมดโอกาสสูงแล้วคุณจะไม่สูงอีกเพราะเราถูกฝรั่งหลอกตาม หลักสูตรการศึกษามาตั้งแต่เด็กๆว่าอายุคุณ20กว่า25 0แล้วคุณจะไม่สูงแต่ว่าคุณก็ต้องดูแลวิถีชีวิตของคุณนะครับปอดส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นปอดตกทุกคน ก็คนที่ใช้ชีวิตเราจะไปตามสภาวะอารมณ์ไปตามแต่กิจกรรมที่เราทำแต่ละวันแต่ละวันนั้นเราไม่เคยดูแลปอดเราเลยเราจะมาฟื้นฟูปอดของเราเนี่ยให้กลับมาเหมือนเดิม มากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่บางท่านอาจจะสูบบุหรี่เคยใช้ปอดมาหนักนะครับไม่รวมประกาศดองนะ เราก็จะกลับมาใช้ให้มันเหมือนเดิมนะครับจะฟื้นฟูกลับมา หลักการง่ายๆวิธีการง่ายๆนะครับยืนลองทำตามนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะทบทวนให้ฟังลองทำตามนะครับ ยืนขาห่างกันประมาณพอที่จะทรงตัวได้ก็คือประมาณช่วงไหล่ นะครับ ขาอย่าไป คลิกขึ้นมากมันจะยืนไม่มั่นคงนะครับเดี๋ยวมันจะมีการลุกด้วย นะครับ กำมือทั้งสองข้าง นะฮะศาสตร์จีนบอกว่าเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรไม่ต้องใช้ดัมเบลไม่ต้องใช้เวทอะไรทั้งสิ้นเขาบอกว่ากระบี่อยู่ในใจนะครับ กำหนด เราคิดว่าเราแข็งแรงเท่าไหร่กำหนดจิตว่ามือเราเนี่ยเรากำลูกดัมเบลลูกเวทอยู่ในมือ คุณจะเอา3กิโล5กิโลแล้วแต่คุณคุณอยากแข็งแรงมากคุณกำหนดไปเลย50กิโล นะครับเอาตามความเป็นจริงที่คุณได้นะครับแล้วคุณตั้งสติแล้วคุณกำไว้แล้วคุณเก่งไว้ เก่งนะเหมือนมีน้ำหนักอยู่ถ่วงอยู่นะครับ เก่งไว้ แล้วหายใจเหมือนเมื่อกี้3ครั้ง ดึงแรงๆนะครับดึงแรงๆ นะครับผมจะไปช้าๆนะครับ แล้วท่าต่อไปก็คือ เก่งเหมือนเดิมนะครับเหมือนมีน้ำหนักอยู่ เก่งมือเราขึ้นไม้ขนานกับพื้นขึ้นด้านข้าง ขึ้นช้าๆช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้นะครับ เก่งไว้นะครับแล้วค่อยๆแบมือออกนะครับมือจะคว่ำอยู่นะครับ มือจะคว่ำอยู่ เหมือนเดิมครับ3ครั้ง นะครับให้เต็มที่แล้วบิดข้อมือ บิดมือเดียวก็ได้ไม่เป็นไรบิดข้อมือนะครับ น้ำหนักยังอยู่ที่เดิมนะครับมันก็ถ่วงมือเราอยู่ให้หงายขึ้นมาข้างบน3ครั้งครับหายใจ ท่าต่อไปนะครับยังเกร็งอยู่เหมือนเดิมนะครับคุณแข็งแรงมากคุณเกร็งมากนะครับ ลุกมือขึ้นข้างบนนะครับ แขนตรงตลอดเวลานะครับ ให้ต้นแขนมันชิดกกหู เชื่อว่าหลายคนคงทำยากมันจะตึงมากเลยนะครับ ชิดกกหูนะครับ เราหายใจ3ครั้งเหมือนเดิมครับเต็มที่แรงๆ ท่าต่อไปก็คือ ล่นมือลดลงมาโดยรักษาท่อนแขนท่อนบนไว้นะครับให้มันได้ในแนวดิ่งลดลงมาให้ตั้งฉาก ท่อนล่าง ลงมาด้านหน้าครับ ลงมาอย่างนี้ครับ อยู่ประมาณใบหน้านะครับ ที่เราย่อตัวลงช้าๆ ไปฝึกเองทำให้ช้าที่สุดนะครับที่จะทำได้นะครับเหมือนเดิมหายใจเข้าทางจมูกนะครับแล้ว ใช้กล้ามท้องอัดออกทางปาก3ครั้งครับ ต่อไปยืนขึ้นครับ กลับท่าเดิมครับค่อยๆลุก จังหวะต่อไปเป็นจังหวะที่สำคัญนะครับ มือเราอยู่ในท่าไปเมื่อยแล้วเหลือรอบเดียว คุณทำประมาณ5รอบ เท่ากับคุณวิ่ง มาราธอน3กิโลเมตร นะครับตั้งใจทุกวัน ทำเมื่อท้องว่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งท่าต่อไปมันจะอยู่ท่านี้นะครับ มันจะกลับมาอยู่ท่านี้แล้วนะฮะ พอรู้สึกเราตอนนี้เนี่ยยังเกร็งอยู่นะครับยังมีน้ำหนักอยู่ที่มืออยู่ เพิ่ม พอรู้สึกเข้าไปอีกอันหนึ่งก็คือ เหมือนมีสปริงดันที่ฝ่ามือด้านใน และอีกสปริงอีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ด้านนอก นะครับแต่สปริงด้านในนั้นแข็งแรงกว่า ขณะเดียวกัน ทำเหมือนเมื่อกี้นี้ก็คือหายใจแต่ไม่ใช่3ครั้งแล้ว กำหนดให้ได้สัก15ครั้งขึ้นไปจนกว่าฝ่ามือจะเหยียดออกไปขนาดนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับอย่างนี้นะครับ
เหนื่อยแทนเลย
ถ้าคุณยอมที่ทำอย่างนี้ซะอนาคตคุณจะไม่เหนื่อยแล้วมันจะไม่มีสายยางใสๆที่สอดเข้าไปในนี้ นะฮะแล้วก็มีสายยางใสๆที่สอดเข้าตรงนี้ แล้วก็สายยางใสๆที่สอดเข้าตรงนี้
ไม่ยอมว่ะ
คุณต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ แรงยิ่งออกยิ่งเยอะ ถ้ายิ่งไม่ออกยิ่งหายนะครับ นะครับเกร็งนะครับเอารู้สึกเกร็ง
ยังไม่เอาเหรอ
เกร็งเหมือนเราต่อสู้กับผู้ร้ายเหมือนกับปั้มสู้กับผู้ร้ายนะครับ เกร็งไว้ตลอดเวลา นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งช้ายิ่งดีถ้าคุณทำเองนะครับแล้วก็บอกคนข้างห้องแล้วแฟนก่อนนะครับว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะตกใจว่าตื่นมาตี 5มันเสียงอะไรวุ่นวายวุ่นฟาด ลงไปดูไอ้หมาข้างล่างยังอยู่ดีอยู่ทำอะไรกับหมาวะนะฮะ พอได้นะครับอ่ะลองดิครับลองท่าย้ำอันนี้กินเดี๋ยวจะไปจบ ลองดิครับไปครับ ค่อยๆขยายออกไปค่อยๆขยายออกไป ค่อยๆขยายออกไป ทำไมสปริงมันไม่แข็งพอเลย เหยียดออกไปเลยครับ ช้าๆให้เหยียดออกไปนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ อีกต่ออีก3ครั้ง หายใจต่อ3ครั้ง ตอนนี้มือจะคว่ำแล้วถูกไหมฮะ แล้วลดมือลง นี่คือ1รอบ เริ่มต้นใหม่ๆสัก3รอบนะครับเหงื่อคุณจะท่วมกายเลย หวัด ต่อไปเราไม่รู้จักกันแล้วยาแก้หวัด แต่ไปทำดีๆไม่ใช่ไปทำข้างกลางไฟแดงนะครับอันนั้นอากาศมันไม่เป็นพิษก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันหาอากาศที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์นะครับ ใช้ได้เต็มที่นะครับ เสียงที่ออกมาลมที่ออกมาแสดงว่าปอดมันต้องแข็งแรงเขาอยู่ข้างในเราไม่เคยดูแลปอดเราเลยนะฮะแต่ผมเนี่ยหวีทุกวันนะงอกหน่อยก็ไปดึงไปทำไฮไลท์นะครับแต่ของข้างในต้องดูแลให้ดีๆนะครับมันหมายถึงชีวิตเรานะครับพี่ลองไม่หายใจสักครึ่งชั่วโมงเป็นไงครับ
เอาถ่ายดิ เน่า ถ่ายดิ
แล้วพี่ไม่ทานข้าวสัก2 ชั่วโมงเป็นไงครับ2 ชั่วโมงแล้วไม่ทานข้าว
หิวหิว
น้ำพี่ไม่ทานกี่วันตายครับ
3 วัน
แต่อากาศนะพี่
วันอะไร
ไม่ถึงนาทีพี่เดสมอนเล่นะครับ
มี4 ชั่วโมงอาบน้ำหายตัวครับ
งั้นปอดให้แข็งแรง ปอดฟอกเลือด ปอดดูแลอะไรหลายๆอย่างนะครับงั้นใช้เป็นประโยชน์นะครับรักษาไว้มันมีดีตั้งแต่เกิดแล้วครับไม่คงไม่มีใครนะมีปอดท่านเดียวมันตั้งแต่เกิด ทุกคนมีดีอยู่แล้วนะครับรักษาเอาไว้ไม่เกี่ยวกับอายุไม่เกี่ยวกับอาชีพไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้น คุณสามารถมีสุขภาพดีได้สุขภาพดีไม่ต้องผอมไม่ต้อง ผอมก็ได้อ้วนก็ได้แต่สำคัญที่สุดคือคุณปฏิบัติภารกิจชีวิตประจำวันคุณได้ปกติหรือเปล่าตามที่คุณเกิดมา ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปเอาอย่างนางแบบไปเอาอย่าง ฟิตเนสอะไรคุณไม่ต้องไปเอาแบบนั้นเอาอย่างคุณเป็นหลักคนสุขภาพเป็นปัจเจกบุคคล ซึ่งมีดีเฉพาะตัวอยู่แล้วถูกไหมฮะ ถ้าเขาดีกว่าคุณ ก็ไม่มีคุณในโลกนี้แล้ว งั้นคุณก็มีดีเหมือนกันนะครับฟื้นฟูกลับมางั้นเราเริ่มต้นกันใหม่พร้อมๆกันเลยครับ แยกเท้านะครับประมาณช่วงไหล่ นะครับยืนให้มั่นคงนะครับขาอย่าไปตึงล็อกนะครับ มือห้อยลงข้างล่างนะครับ กำฝ่ามือแล้วงอขึ้นกำหนดน้ำหนักที่ฝ่ามือ ตั้งจิตดีๆนะฮะแล้วก็กำหนดว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่ นะครับหายใจ3 ครั้งแรงๆเต็มที่ดึงเต็มที่ 3พอครับอ้าวขึ้นครับ ขึ้นครับน้ำหนักยังอยู่นะครับ จิตใจคุณจะไม่ว้าวุ่นถึงเรื่องอื่น นะครับลูกหนี้เอาไว้ก่อนไม่ต้องทวง นะครับขึ้นมาในแนวราบนะครับขนานเป็นเส้นตรงเป็นตัวแล้วคุณก็ค่อยเหยียดมือออกช้าๆมือจะคว่ำอยู่นะครับ มือคว่ำอยู่น้ำหนักยังอยู่นะครับเท่ากับกิโลเมื่อกี้3ครั้งครับ ค่อยๆบิดฝ่ามือขึ้นด้านบนครับแขนอยู่ที่เดิมครับ บิดมาข้างหน้านะครับใครจะบิดไปข้างหลังนะครับ บิด แงนขึ้นฟ้าเลยครับฝ่ามืออีก3ครั้งครับ ลุกฝ่ามือขึ้นข้างบนครับท่อนแขนเป็นเส้นตรงครับช้าๆที่สุด ตัวนิ่งๆครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแต่เป้าหมายคือ ชิดกกหู3ครั้งครับ ลดท่อนแขนลงด้านหน้าครับให้แขนท่อนบนตั้งเอาไว้ครับ ช้าๆครับลงมาให้มืออยู่บริเวณหน้าครับ จังหวะต่อเนื่องครับย่อตัวลงเลยครับ ย่อลงมานะครับเอาเมื่อกี้ผมลืมไปนิดนึงเอาศอกวางไว้ที่หน้าขานะครับ วางไว้ที่หน้าขานะครับนั่งสบายๆ ให้มั่นคง นะครับ3ครั้ง อัดเข้าไปเอาท้องดันออกมา กลับสู่ท่าเดิมครับค่อยๆลุกครับน้ำหนักยังอยู่ที่แขนเหมือนเดิมนะครับแม้จะไม่ได้กำไว้แล้วก็จริงอยู่ อ้าวช่วงสำคัญแล้วครับ สัก15ครั้งอย่างต่ำนะครับ จนกว่ามือจะผายออกไปเต็มที่โดยคว่ำขวามือไว้นะครับเริ่มเลยครับ มือคว่ำอยู่นะครับ มือคว่ำอยู่3ครั้ง อีกครั้งหนึ่งครับ3ครั้ง ลดมือลงครับ1ท่า เข้าใจไหมครับโอเคไหมครับพี่โอเคไหมครับ เชิญนำหน่อยครับ ทำไปเรื่อยต่อเนื่องเลยครับผมจะบรรยายไปตามเรื่อยๆนะครับ กางเท้านะครับแยกเท้าออกนะครับประมาณช่วงไหล่นะครับ กำฝ่ามือทั้งสองข้างดูนะครับกำหนดน้ำหนักตามความเหมาะสมของความเจตนารมณ์ที่คุณตั้งไว้นะครับหายใจ3ครั้งแรงๆครับทำพร้อมนะครับ2 ท่าต่อไปครับค่อยๆยกมือขึ้นด้านข้างครับ ช้าๆน้ำหนักยังอยู่ที่เดิมดีมากครับทุกคนดีมากเก่งไว้
ถือไปหนึ่ง
เก่งไว้ แบมือออกครับ ช้าๆช้าๆ3 ครั้ง